ลีเหรออ๋อนี่ไง อุ้ยช้างนนนนนนซ้อนพี่หน่อยนนนนซ้อนพี่หน่อย คือลีมันเหรอวะ
สยามอยู่กูนะ
มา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 
เตียล้างเตียล้างเตียล้าง
แทงแทง
แล้ว
แทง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  เรียบร้อย
รีบเอารีบเอาสยาม
ล้านห้า
สยามมันตามกูอยู่
มีแกะแปดให้มึงด้วยตังค์
เออเนี่ยสยามมันตามกูอยู่เนี่ยเอาไหมกูลากไปหารอลงนะถ้างั้นนะ
กี่ตัวกี่ตัว
ตัวเดียว
เออลากมาลากมาลากมาลงมาลงตีตีตี
ตัวเดียวอวารอนนะ
เราฆ่าได้เป็นบ่ดีพี่เราฆ่าได้เป็นบ่ดี
ฆ่าไม่หมดตัวเดียวหมัดอวารอนเตรียมตัว
ได้
ไม่หมายถึงตัวเมื่อกี้
วิ่งมาเลยตัง
เตรียมตัวมาตรงสะพานได้ไหมกูจะล่อไปตรงสะพาน
ได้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 
พวกลงเดินอ่ะมันช้าหน่อยนะ
ได้ได้ได้วิ่งวิ่งมาเลยวิ่ง
กูจะล่อไปตรงสะพานให้แบบว่ามันไม่มีทางหนี
มันตามมาไหมพี่
พี่บอมไปอะพี่ให้ผมหน่อยก็ได้
เฮ้ยมันลงมันลงมันลงมันจะเอากู
ล่อของได้พี่เล่นเลยเล่นเลยล่อ
มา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 กูลงล่อนะกูลงล่อนะ มาแล้วเอาแล้วเตะมาแล้วสวย
มากี่ตัวมึงมากี่ตัวมึงคือห้าวเนี่ย
เยอะมาก
หืมกูเห็นแล้วทำไมมันถึงห้าว
ใจเย็นมันจะตายมันจะตาย ล้างล้างได้ไหม ตาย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 
ลุมลุมลุม
มากี่ตัว
สยามสยามเหรอมึงอะสยามเหรอ
สยามบอก
มันเล่นผมมันเล่นผมผมจะตายเออว่ะ
ช่วยตีช่วยตี
แป๊บนึง
ลุมเซตหยอตีว่ะเฮ้ยของตีแพงพี่
ช่วยตีตัวสุดท้ายตัวท้ายช่วยตี
มี
ตีตายแล้ว
ไม่ใช่หรอก
มาเยอะมาเยอะถอยถอยถอยขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมามาซ้อนเยอะ
ไม่ทัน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 
กลับเลยก็ได้กลับเลยก็ได้
นั่นไงว่าอะไร
โอ้แม่งของโคตรแพงหนีไม่ทันว่ะ
แม่งเสียดายแม่งไปดึงมาแม่งเกือบ10
เฮีย
ล้านอ่ะตีไปดึงมา
ดึงของมา10 ล้านเหรอ
เออตีไปดึงมา10 ล้านเมื่อกี้เนี่ย
รอสัก
สัตว์เออ
เฮียโคตรแพง
พี่มีคนตามผมเนี่ย โดนใครตามมา
ตายหมดเรา เราได้เยอะอยู่นะเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยเสียดายชิบหาย จะวิ่งออกแล้วเมื่อกี้มันไม่ให้ตีออกไงมันจะเอาตีให้ได้ไง
เฮ้ยผมขึ้นหมาวะผมไปรอดวะนี่
พี่ตายแล้วนะไปรอดแล้ว
ตามไปแล้วบ่
เสียดายไปกันโอ้แบบ
ไงอะมึง
อิ่มเลย
ห้าวอ่ะ มึงโดนตัวอะไรวะตีไม่ได้อยู่นะเรา
ไม่ตีไอ
เราบวกได้แต่มันเยอะไปเมื่อกี้
เมื่อกี้ฆ่าตัวหนึ่งเสร็จแล้วใช่ไหมตีที่รูดของแล้วตีจะรีบไป support แล้วมันเห็นตีรูดของปุ๊บใช่ปะมันไม่ใส่ตีเลยโปกปากโปกปาก
อ๋อพี่ มันร้องผมโคตรเยอะพี่ดูใน stream ผมได้
ไหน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 กูดูเลยกูดูอยากดู กลับทางไหนก็ได้นนท์กลับวิ่งหนีไปก่อน
แม่ง
ออก
ผมไม่ได้เก็บอะไรมาเลยอ่ะ
แพ้
เออเป็นไรออกมารถออกต่อยผมเนี่ย
ของมันใส่ได้ตัวไม่ต่ำกว่า2-3 M อะ
แม่นแต่ละตัวของมันใส่อย่างน้อย2-3
ได้แล้ว
M อ่ะ
โอ้แต่มันน็อกนะโดนเราเมื่อกี้อ่ะ ที่แน่เสือดำตาย แบบพาวตาย แล้วก็บัก หมัด หมัดเออเออมาตาย
มาตาย แต่บักคาวินน่ะมาไล่กูบักคาวินกำลังจะตายแม่งเสือกมีอันเดส
อ๋อติดอันเดียวเหรอ
เออ
ดูดูตัวนี้
แม่งเลยผมไม่ได้รูดอะไรเลยผมคาแต่บัว
ไม่มีหมอนะ
มีกิ่งไม้
กิ่งไม้อะหมอ
โอ้ยาตัวใหญ่เอ้ยมีกิ่งไม้วะเออ กิ่งไม้
ตีมาตีมากูนะ
มีสี่คนเท่ากัน
เล่นได้เล่นได้
ได้นะถ้าจะเล่น
ได้นะ ว่าไหวนะ
ลงครัวเลย
มาเพิ่มอีกไหม
ตีกำลังดูอยู่นี่กำลังเช็ค
มีโอซีตัวหนึ่ง สวย
เคียวเคียวจะเล่น
เซตก่อนเซตก่อนตีคำให้หน่อยคำหน้าให้หน่อย
ตีตีมา
ตีคำหน้าให้หน่อย
ตัน
โอตีนะ
ล้างแล้วล้างแล้ว
เร็วเร็วเลย
จะตีจะตีจะตี
แม่งเอ้ยหิว
เออ เสียเปรียบว่ะ
มาเพิ่ม
ไม่จะน็อก
ขวานขวานขวาน
ถอยเลยถอยเลย
แหวะ อืม
ถอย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 
ถอยถอยเข้าวาร์ปได้ไหม
อย่าไปตีอย่าไปตีใส่สีเขียวอย่าไปตีใส่สีเขียว
เข้าวาร์ปได้ไหม
โอ้ตายเฮีย
เข้าไปได้
เข้ามาได้พี่มันติดนะ
สู้
เข้ามาได้ก็ฆ่าไปแล้ว กูล้างแล้ว
นี่หมอ
มันมีหมอดิหมอแม่งฮิวเต็มเลยเมื่อกี้
นั่นไงมากิ่งไม้ไงมันมีหมอกิ่งไม้
ไอ้เฮียแม่ งจะตายแล้วอยู่ดีฮิวเต็มอ่ะ
บ่ไหวอ่ะ
ผมยืนข้ามอยู่นี่พี่
มันไอเนี่ยมันมีหมอหิวขึ้นเรื่อยๆเลยเมื่อกี้
ใช่ เฮ้ยไม่รอดว่ะ
เอาคน
ไอ้เหี้ยหัวกูอุ่นเลยวันนี้ หัวกูอุ่นแล้ว
เอากูไม่ลงอ่ะไอ้สัตว์
ห้าตัว
กูต้องกลับไปแล้ว
อีก10 วิ
มีคนมันโผล่มันโผล่ละโผล่มาละมันโผล่มาละ
เรียมเอาเคลียร์ให้พี่เลย
มันผมว่า
โผล่มาละ
กี่คนกี่คน
เอ้าตีลงว่ะไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยมันจะแกะว่ะตีมานะมันจะแกะ
ตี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 เลยตีเลย
มาเลย
ตีตีไล่มันหนีแล้ว
มีคนมาแล้วมาขายมาอีกแล้ว
กระจอกกระจอกกระจอกไม่เป็นไร
มาอีกพี่ เทียบหก
นี่เราตีได้ปะ
พี่บอลต้องมาแล้ว
ตีเลยตีตีกล้าตีเลย
พี่บอลต้องมาแล้ว จับไปแล้ว
เอา ตายก็ไม่ต้องซีเรียสหรอก ไม่ต้องไล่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 
แกะเลยแกะเลยแกะเลยผมจะคุมให้ไงพี่อะแกะเลย
เนี่ย กล้าเปล่า
กินยามาแล้วนะมาไปแล้วตัวหนึ่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาเลย
skill เลย skill รอก่อน เอาเคิร์ดก่อนนนเอาเคิร์ดก่อน
ผมตีอยู่พี่
ตีตีเอาเคิร์ดเอาเคิร์ด
มาดิ มาดิ
พยายาม skill ให้โดนหลายๆตัวนะเวลาเล่น เอาหมอได้เอาหมอได้เวลามัน skill แซ่อย่างเงี้ยเอาหมอได้
มาดิ มาดิมาดิ
ไป มาดิมาดิ
พลาดแล้ว
ซีลิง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 นะเว้ย
เอาเคิร์ดเอาเคิร์ด
ได้เลยตัวนี้ก็ได้เอง
เอากูซีลิงนะ
ไปเฝ้านั่นหน่อยตี
โลแล้ว
จะมีคนร้อยแกดพี่มีคนร้อยแกด
ตีมันตีมัน
ตีหาอยู่ หมดแล้วหมดแล้วพี่บอมหมดแล้ว
โอ้มีคนลอยแกบหมดแล้ว
มันมีคนร้อยแกดแม่งเอ้ย
ได้ไปกี่อันอะเก็บของไป
ข่วยแม่งจังหวะเราบวกไม่มีคนไหลแก
พี่บอกได้เก็บตรงไหนอะ
พี่ได้มา31อัน
เก็บจะเก็บของไหมตี
ตีเก็บตีไล่เก็บไปแล้ว
มันรอดไปตัวหนึ่งกูวิ่งไม่ทัน
ได้ไปตัวหนึ่งโอ้โหไปเลยพี่
36,000อยู่กับพี่ประมาณ1.7 ล้าน
โอเคพี่กลับเลย ผมไม่ได้เก็บ
ต้องเปลี่ยนว่ะถ้าแบบจะเล่นกล่องเนี่ยต้องเอากระบอง